สวัสดีครับ เรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีมีนนะครับ เป็นภาพรวมดวงชะตาในช่วงเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ นี้นี่เองนะครับ หรือเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับแหม ใกล้แล้วนะครับ บอกแบบนี้นะครับ คนมีนจะได้มีกำลังใจนะครับ ที่ผ่านมา สองสาม ปีที่แล้วงานการมันก็หนักมันก็เหนื่อยนะครับ มีปัญหาบางคนออกจากงานตกงานนะครับ แต่กลับกัน ที่ผ่านมาอีก หนึ่งถึงสอง สาม สี่ ปีที่แล้วนะครับ แต่พอ ปีสองปีที่ผ่านมามันก็ยังแฝงความอึมครึมนะครับ เดี๋ยวเหมือนจะดี เดี๋ยวไม่ดี เดี๋ยวอะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว เก็บตัวอีกสักนิดนึงนะครับ คนมีน เก็บตัวอีกสัก สามสี่ เดือนนะครับ หลังสงกรานต์ไปเนี่ย โอ้โห คนมีนชีวิตพลิกผันเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆทีเดียวเลยนะครับ แหม ถามว่าดวงเมืองดวงโลกปีหน้าเนี่ย โอ้โห วุ่นวายเปลี่ยนแบบแรงๆหนักๆนะครับ แต่คนมีนกลับจะเริ่มเห็นแสงสว่างเห็นไหมครับ แล้วชีวิตท่านก็จะพัฒนาเดินต่อไปได้ ได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงขึ้น คนมีนเนี่ย ถ้าเอาไปทำหนังสักเรื่องนะครับ อาจารย์จะเลือกทำหนังของคนมีนนะครับ จากนี้ไป เพราะชีวิตมันจะหวือหวาตื่นเต้นนะครับ แต่มันก็จะดีค่อนข้างดียิ่งถ้าทำให้ดีเนี่ย มันจะดีขึ้นไปเลยดีมากๆเลยนะครับ เพราะคิดดูนะครับ พฤหัสปีหน้าตั้งแต่หลังสงกรานต์ไปทับลัคนาท่านจากนั้นไปไหนกระดุมพระสาชะพันธุ โอ้โห ขณะที่ราหูจะค่อยวนมากระดุมพระทับลัคนาท่าน แต่บังเอิญมันจะเป็นโชคแบบแปลกๆนะครับ โอ้เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปรายปีแล้วครับ เรื่องยาวครับคนมีน อ่ะ เอาเดือนธันวาคมนี้ก่อนละกันนะครับ ใครที่ไม่เคยผูกดวง search Google ก่อนเลยนะครับ ผูกดวงใส่วันเดือนปีที่สำคัญที่สุดจริงๆเลยนะครับ มันคือเวลาเกิดนะครับ เวลาตกฟากนั่นเองนะครับ ท่านจะได้ว่าลัคนาท่านสถิตราศีมีนหรือเปล่าล่ะครับ แล้วในนั้นเนี่ยเขาก็มักจะใส่ตารางทักษะให้ด้วยนะครับ คนที่เขามีจิตศรัทธาเขียนเว็บ เขียนเว็บให้ผูกดวงกันง่ายๆเนี่ยนะครับ เขาใส่ตารางทักษะทำให้ท่านทราบว่าไอ้ที่อาจารย์บอกว่าจะดีเนี่ยดีจริงไหม จะแย่เนี่ยแย่จริงไหม แต่คนมีนเนี่ยอาจารย์บอกแบบนี้นะครับ อื่นๆนะครับ ไม่ดีมาก ไม่ร้ายมากนะฮะ แต่จะเป็นตัวท่านเองนะครับ ที่แบบว่า เอ๊ะ มันยังไง แอบหงุดหงิดมาก เดี๋ยวก็อารมณ์ดี เดี๋ยวก็หงุดหงิดอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นช่วงทรงๆนะครับ อ่ะ การงานของคนมีนนะครับ บอกแบบนี้เลยนะครับ เดือนนี้ใครที่อาจจะตกงานอยู่นะครับ หรือเปลี่ยนงาน เพราะอย่างที่บอกครับ พฤหัสเข้าวินาศนะเนี่ย เข้ามาได้เดือนสองเดือนบางคนอยู่ดีๆ ออกจากงานซะดื้อๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันออกแบบเนี้ยลักษณะว่าถ้าบางท่านเนี่ยครับ มีงานรออยู่แล้วเตรียมเซ็นสัญญาใหม่นะครับ เริ่มงานใหม่ แต่ถ้าใครที่ตกงานจริงๆ หรือออกงานแบบว่าโดยที่เราไม่คาดฝัน อันนี้อยู่กับพื้นดวงการงานด้วยนะครับ ว่าใครแข็งไม่แข็งแค่ไหน ต้นเดือนท่านเตรียมหางานไว้ได้เลยนะครับท่านส่งไปสมัครไปสมัครส่งไปเยอะๆเลยครับครึ่งเดือนหลังไปเนี่ย ท่านจะได้งานนะครับอาทิตย์พุธกุมกันที่กรรมะนะครับแต่มันก็เดินมาจาก จาก สุภานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสัญญิงสัญญาต่างๆเนี่ยเขาอาจจะเรียกท่านไปสัมภาษณ์นะครับให้มาเซ็นสัญญาอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ เริ่มงานเลยหรือไม่ก็ไม่เกินปีใหม่ต้นเดือนมกราอะไรก็เริ่มงานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าท่านอย่าเพิ่งไปคาดหวังนะครับอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าชีวิตท่านจะดีมากนะครับมันเป็นช่วงประคองช่วงทรงๆนะครับช่วงทรงๆแต่ก็ดีกว่าไม่มีงานทำนะครับส่วนคนที่งานพื้นดวงการงานดีอยู่แล้วนะครับยังทำงานอะไรอยู่เนี่ย ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับมีหน้าที่อะไรก็ทำนะครับมันจะโดดเด่นมากกับคนที่เป็นเซลล์นะครับ หรือในหน้าเซ็นสัญญาอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าคนที่ทำงานประจำอยู่กลุ่มนี้นะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยกวาดหาลูกค้าไว้เลยนะครับหาข้อมูลลูกค้าให้คนไหนต้องคุยตรงไหนต้องดิว แล้วท่าน เริ่มโทรเลยนะครับครึ่งเดือนหลังไปเกณฑ์เซ็นสัญญาเกณฑ์ตกลงเกณฑ์ขายได้เกณฑ์ปิดจ็อบปิดการขายมีนะครับแต่บางทีการปิดจ็อบถ้าท่านปิดไม่ลงให้ไปปิดนอกเวลานะครับเช่น ตามร้านกาแฟตามอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับไปปิดนอกเวลาปิดจ็อบนอกเวลาอย่างนั้นท่านจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงขึ้นนะครับ เจ้าของกิจการนะครับ อันเนี้ยหลายๆคนจะมีโอกาสได้เซ็นสัญญาใหม่มีหุ้นส่วนเข้ามาใหม่นะครับซึ่ง มันจะต้องใช้เวลาจัดการพักใหญ่นะครับเกณฑ์ความสำเร็จเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะครับเคยดูเขาสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จไหมครับบางคนบอกโอ้โหผมใช้เวลาต้อง สองสาม ปีกว่าจะมีวันนี้บางคนบอกทำปุ๊บสำเร็จปั๊บนั่นคือทำถูกจังหวะนะครับ ลักษณะของคนมีนเนี่ยถ้าหากมีการเซ็นสัญญงสัญญานะครับหาหุ้นส่วนใหม่หรือเริ่มงานโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับถ้าทำไปเนี่ยมันจะใช้เวลาในการ ปรับตัวนะครับประมาณสามเดือน สามสี่ เดือนนะครับจากนั้นทิศทางการงานที่ท่านเริ่มไปเนี่ยมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับ อาจารย์อยากบอกคุณมีนให้สบายใจอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่เริ่มงานใหม่เป็นเจ้าของกิจการใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือทำกิจการมาแล้วแล้วถูกล็อกดาวน์ถูกอะไรไปก็ว่ากันไปนะครับแล้วกลับมาเริ่มใหม่เนี่ยลองดูนะครับการสร้างบ้านสักหลังหนึ่งใครๆก็โอ้มีสตางค์ต่อให้มีสตางค์ด้วยนะครับเอาละจะสร้างบ้านสักหลังมันก็ไม่ได้ปิ้งขึ้นมาเลยนะครับถ้าจะทำให้ถูกใจเราหรือแม้แต่รีโนเวทบ้านอะไรมันก็ใช้ระยะเวลา สามสี่ เดือนแต่ถามว่าคนมีนเนี่ย ถ้าทำไปแล้วมันจะมีรอยยิ้มไหมบอก สามสี่ เดือนตอนพฤหัสทับลัคนาท่านนะครับยิ้มแก้มปีทีเดียวเลยครับเห็นไหมครับแสดงว่าสิ่งที่ท่านเริ่มเนี่ยมันต้องประสบความสำเร็จนะครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่งเพราะฉะนั้นกิจการส่วนตัวก็ดีนะครับงานประจำก็ถือว่าไปได้นะครับไปได้ งาน ตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานถึงมันจะยังไม่ดีมากก็ทำทำไปก่อนนะครับรอจังหวะฟ้าเปิด ดวงเนี่ยดาวจรพวกนี้มันเหมือนอุตุนิยมวิทยาเท่านั้นนะครับมันบอกว่าช่วงไหนแดดจะออกฝนจะตกนะครับอย่างเช่นถ้าแดดออกเรารู้ว่าเราควรทำอะไรล่วงหน้าเราก็ทำนะครับแดดจะออก บางคนบอกว่าโอ้โหอย่าไปไหนเลยนอนอยู่บ้านดีกว่าอันนั้นก็ได้แค่นั้นนะครับแต่บางคนบอกโอ้ซักผ้าดีกว่าเดี๋ยวแดดออกแล้วเราจะได้ตากผ้าเห็นไหมครับมันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ดวงเนี่ยต่อให้บางคนดวงเกรดสามนะครับเกรดสามก็มีตั้งแต่เจ็ดสิบคะแนนถึงเจ็ดสิบเก้าคะแนนเนี่ย สังเกตดีๆนะครับเลนส์ตรงนี้มันอยู่ที่การกระทำที่เราจะทำนะครับให้มันดีขึ้นหรือแย่ลงดวงเจ็ดสิบเจ้าชะตาทำเองสามสิบนะครับเช่นถ้าท่านทำได้ถึงเจ็ดสิบเก้าคะแนนก็คือติดเกรดสี่ท่านนั่งๆนอนๆอยู่ดวงท่านก็ไม่ตกไปกว่าเกรดสามนะครับแต่มันก็คือเจ็ดสิบคะแนนก็คือติดเกรดสองนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเรื่องงานจะได้เข้าใจนะครับ ต่อไปการเงินการทองกันบ้างดีกว่านะครับการเงินเนี่ยโอ้โหได้สตางค์ครับแต่ก็มีรายจ่ายเลยนะครับรอเลยนะครับ คือมีสตางค์เริ่มหาสตางค์ได้นะครับมีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายออกไปก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ถามว่ามันแย่ไหมไม่แย่นะครับอาจจะต้องกินใช้ คุณมีเนี่ยอาจารย์บอกแบบนี้ครับที่ผ่านมาถ้าพื้นดวงการเงินไม่ได้เข้มแข็งนะครับมันก็ไม่แย่นะครับแต่อาจจะมีรายจ่ายมากรายจ่ายน้อยแต่มันก็ยังตึงๆมือแต่มันก็ยังหมุนออกไปได้มันจะออกรูปนี้นะครับไม่อดตายแน่นอนแต่ออกแนวรายจ่ายเยอะนะครับหรือว่ารายรับมันตึงๆมือแต่ก็แอบใช้จ่ายออกไป มันไม่ใช่ช่วงที่ดีที่สุดแต่ก็ไม่ใช่ช่วงที่แย่สุดเพราะฉะนั้นกินใช้ประหยัดประหยัดสักนิดนึงนะครับรอคอยจังหวะถามว่าน่าห่วงไหมไม่น่าห่วงนะครับนอกจากจะใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินไปแค่นั้นเองเกณฑ์ดีๆของท่านรออยู่ดาวที่มันเดินลักษณะนี้อยากให้ท่าน <coughs> ค่อยๆเก็บสตางค์ไว้ก่อนนะครับเอาไว้ลงทุนปีหน้าหลังสงกรานต์ท่านจะเห็นช่องทางพฤหัสทับลัคนาท่านเมื่อไหร่สมองท่านจะปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยตอนนี้ถ้าไปถามทำอะไรดีโอ้ยไม่รู้ไอ้นั่นก็มันจะได้เหรอมันจะอะไรไหมยังไม่รู้เลยจะทำอะไรแต่พอกลางปีหน้าไปครับสมองท่านปิ๊งขึ้นมาซะงั้นพอคนเราปิ๊งแล้วมันต้องมีทุนนะครับอืมค่อยๆกินใช้ประหยัดประหยัดไปก่อนนะครับโชคลาภทางการเสี่ยงมีไหมเขาต้องบอกว่า อืมไม่ค่อยนะครับไม่ค่อยนะครับใครเล่นหุ้นเล่นหุ้นอยู่ระวังดูแลพอร์ตดีๆอย่าเพิ่งไปขยายอย่าเพิ่งไปเพิ่มขยายพอร์ตอะไรนะครับประคับประคองไปก่อนนะครับจังหวะท่านยังไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยก็ซื้อน้อยๆหน่อยแล้วกันนะครับสักใบสองใบนะครับอันนี้มันอยู่กับพื้นดวงจริงเช่นถ้าหากใครมีอาทิตย์ตั้งรับอยู่ตรงนั้นนะครับเราพฤหัสทับลักไปท่านมีออมสินธกสอยู่ท่านก็จะถูกเห็นไหมครับพื้นดวงคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆนะครับ ประตูสิบบานเนี่ย ต่อให้คนมีนะครับมีโชคอยู่ในนั้นสัก สี่ห้าบานจะไปทายว่าไม่มีไม่ได้นะครับท่านก็ต้องขยันหมั่นเปิดหน่อยเพื่อที่จะเอาโชคลาภนั้นมานะครับ กลับกันนะครับกลับกัน หวยเป็นแค่ช่วงเครื่องมือหนึ่งของการรับโชคลาภนะครับลาภะเอ่ยโชคลาภเอ่ยหมายถึงสิ่งที่ได้มาแล้วเราดีใจสิ่งที่ได้มาโดยไม่คาดฝันนะครับสิ่งที่ได้มาง่ายๆสิ่งที่สำเร็จง่ายๆเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่คนมีเนี่ยควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่นะครับทำอะไรนิ่งๆอยู่เงียบๆคนเดียวดูหนังฟังเพลงอยู่กับคนใกล้ตัวอยู่คนที่เรารักนะครับเป็นช่วงเก็บตัวนะครับไม่ใช่ช่วงที่ควรจะไปเที่ยวออกไปพบปะผู้คนดูคอนเสิร์ตดูอะไรงี้ไม่เอานะครับคนมีนไม่เอานะครับไม่ค่อยดีนะครับนอกจากบางคนที่จะไปต่างประเทศอันนั้นดีแก้เคล็ดไปเลยนะครับหรือไปแล้วน่าจะเริ่มดิวแล้วไปแล้วถ้ากลุ่มเนี้ยไปแล้วดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คนมีนเป็นช่วงเก็บเก็บตัวทรงๆแต่อย่าทำอะไรเยอะก็แล้วกันนะครับอย่าไปออกสังคมไปคนหมู่มากเยอะไม่ดี โชคลาภก็จะเป็นประมาณที่อาจารย์บอกนะครับไม่ลำบาก หมุนใจได้นะครับทีนี้ความรักกันบ้างดีกว่าความรักนี่ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเยอะเลยนะครับใครที่มีแฟนอยู่แล้วเหมือนคนรักก็ถือว่าเข้าอกเข้าใจดีนะครับ อืมเห็นไหมครับคนมีคู่อยู่แล้วคนมีเนี่ยไม่ใช่ช่วงที่จะมีเคราะห์มีอะไรเลยนะครับส่วนคนโสดเนี่ย ถ้าหลบได้หลบไปก่อนนะครับ นอกจากไปมีคู่ทางไกลๆเลยนะครับคู่เป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยคนโสดเนี่ย ถ้าหากไปเจอใครถูกใจเนี่ยมันจะกลายเป็นการมักจะกลายเป็นการคบซ้อนนะครับคบซ้อนไปถูกใจใครตกลงกันไปกันมาเนี่ยไปเช็คดีๆนะครับหลังบ้านเขามีใครหรือเปล่านะครับ เออ ถามว่าแล้วคนโสดจะเจอคู่เมื่อไหร่อดทนอีกสักนิดนึงนะครับสักนิดนึงปีหน้าไปกลางปีไปนะครับหลังสงกรานต์ไปเนี่ยพฤหัสทับลัคนาท่านนะครับช่วงนั้นพุธก็ถือว่าเดินใช้ได้นะครับมันจะทำให้ท่านมีโอกาสเจอคู่แล้วคู่ที่ดีก็ตอนนั้น แต่ถ้าเจอแล้วคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คบหาดูใจกันไปก่อนนะครับ ศึกษาดูความเข้ากันได้คนเราจะอยู่ด้วยกันได้เนี่ยต้องเสมอกันนะครับคำว่าศีลเนี่ยไม่ได้หมายถึงมีธรรมะเท่ากันนะครับหมายถึงนิสัยใจคอความชอบนะครับแล้วความขัดแย้งมันจะน้อยนั่นเองนะครับชอบคล้ายๆกันเช่นชอบทานอาหารอีกคนนึงก็ชอบทานทำอาหารอีกคนชอบทานอาหารอะไรประมาณนี้ครับเห็นไหมครับมันก็อยู่กันมีความสุขเลยครับแต่ถ้าอีกคนนึงชอบ ชอบออกไปหาของกินอร่อยอีกคนชอบนอนอยู่กับบ้านคิดว่าชีวิตมันจะมีความสุขไหมครับนะฮะมันก็ได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวครับระยะยาวมันไม่ดีหรอกครับหาคนที่ศีลเสมอกันนะครับก็ประมาณนี้ครับการเงินการงานความรักนะครับทีนี้มาแถมวันปีใหม่สักนิดนึงแล้วกันนะครับสามสิบเอ็ดธันวากับหนึ่งมกราโอ้โห วันนั้นถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับถือว่าเป็นวันดีของคนมีนทีเดียวใครมีคู่อยู่แล้วนะครับมักจะได้โชคลาภได้เงินนะครับจากคู่ครองนั่นเองนะครับจากคนรัก ความสุขมีไหมมีนะครับได้อยู่แฟนนะครับโอ้โหน่าอิจฉาจริงๆเอาละครับเห็นไหมครับมันไม่ได้ทรงๆกลางๆตลอดไปนะครับมันก็มีวันดีมากดีน้อยนะครับ สามสิบเอ็ดธันวากับหนึ่งมกราจัดว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งของคนมีนนะครับมีความสุขดีแต่อย่าลืมนะครับอย่าออกไปเที่ยวที่คนเยอะๆนะครับไม่เอานะครับไม่เอาอันนั้นเราไปเปิดประตูดวงที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นกินอยู่เงียบๆนะครับกับครัวกับคนที่เรารัก จะเป็นวันที่คนมีมีความสุขครับเอาละครับถ้าฟังแล้วคิดว่าเป็น guideline ในชีวิตได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้จารย์ด้วยครับคลิปนี้จารย์ลาคนมีนไปก่อนแล้วครับสวัสดีปีใหม่ bye bye